หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ รูปหล่อพิมพ์นิยม วันนี้ผมก็นำมาให้ชมกันสามองค์นะครับ มาเปรียบเทียบให้ดูกันนะครับ ว่าจุดที่เราจะพิจารณาจริงๆแล้วเนี่ย เราพิจารณาจุดไหนกัน บ้านๆคนชาวบ้านธรรมดาก็ดูรูปทรงก็หลวงพ่อเงินก็แท้นะครับเนี่ยหลวงพ่อเงินแท้นะครับเป็นรูป รูปร่างหลวงพ่อเงินนี่ก็คือ แท้หมดนะครับแต่ทำไมเซียนบอกไม่แท้เพราะว่าเซียนเขารู้นะเขาศึกษามาก่อนเขาเล่นมาก่อนก่อนที่เราจะมาเล่นเนี่ยเราก็เล่นตามการซื้อขายมีการเล่นหากันมาก่อนจู่เราจะยกของพระของเรามาแท้เลยเนี่ยมันก็มันก็แท้นั่นแหละแต่มันแท้ในแบบของเราไม่แท้ในแบบของเซียนนะนะพิมพ์ที่เราเรียกเรียกกันน่ะมันหมายความว่าที่เราเข้าใจกันนั่นมันคือรูปทรงแต่ที่เซียนเขาดูโคตรเซียนเขาดูเนี่ย เขาดูแม่พิมพ์นะพิมพ์เนี่ยแม่พิมพ์นิยมแม่พิมพ์ที่เขาเล่นหากันซื้อหากันราคาหลักล้านเนี่ยเขาไม่ได้ดูแค่รูปทรงว่าเป็นหลวงพ่อเงินนะเขาดูแม่พิมพ์นะแม่พิมพ์มีการปลุกเสกไหม อย่างเราเรามันแท้หมดนะครับชาวบ้านพระชาวบ้านเนี่ยอยู่ในบ้านพระอยู่ในบ้านเนี่ยเอามันแท้มันก็แท้จริงนะครับแต่ว่า แท้เขาไม่ซื้อไง มันยังไม่แท้ที่ ที่โคตรเซียนเขาจะเล่นกันนะที่เขาจะซื้อหากันในราคาหลักล้านนะมาเปรียบเทียบให้ท่านดู พิมพ์ทรงเนี่ยมันใช่หมดนะ หลวงพ่อเงินนะ พิมพ์ทรงเนี่ยเป็นหลวงพ่อเงินแต่ถ้าเราโคตรเซียนเขาดูกันเนี่ยเขาดูแม่พิมพ์นะแม่พิมพ์ที่เขาดูว่าเอกลักษณ์ที่เขาบอกที่คือมันเป็นจุดตำหนิในบล็อกแม่พิมพ์เขา ถ้าเราจะเล่นแบบเขาหรือเราจะไปขายเขาในราคาแบบหลักล้านอ่ะ ก็ต้องยึดพิมพ์เป็นหลัก แต่ถ้าเราจะเล่นกันเองเราจะบูชากันเองเราจะแบบว่าเราศรัทธาเรามีอยู่แล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปยึดเราดูเนื้อดูความเก่าเนี่ยเราไม่ต้องไปยึดพิมพ์ คือเราดูเป็นหลวงพ่อเงินเนี่ยเราก็แท้แล้วมันแท้ของเราแต่เราจะไปขายเขาเนี่ยเขาไม่ซื้อเนี่ยเราจะไปว่าเขาไม่ได้ที่โคตรเซียนเขานิยมที่เขาเล่นหากัน ที่นำมาให้ดูนี่ยังไม่เข้าพิมพ์นะครับเนี่ยยังไม่ถูกต้อง แต่แท้นะครับเนี่ยแท้ในแบบของผมนะ ถ้าแบบว่าระดับเซียนเนี่ย เขาไม่ซื้อนะราคาหลักล้าน ไม่เข้าพิมพ์ พิมพ์ไม่ถูก ถึงพิมพ์ใช่แต่เนื้อก็ไม่ใช่เขาเล่นเนื้อทองเหลืองอันนี้เนื้อทองผสมเนี่ยอันนี้เนื้อ เหมือนเรียนสลึงอะเนื้อทองเหลือง ไม่ถูก ไม่ครบถ้วน ตรงแต่ว่าตรงไม่ไม่ตรงทุกจุด อันนี้ เขียวเหลืองนี่เนื้อใช่เลยเนื้อแต่พิมพ์ไม่ถูกเนื้อได้นะแต่พิมพ์ไม่ได้หน้าตาไม่ได้ อันนี้เราต้องเข้าใจนะครับจะไปว่าเขาไม่ได้ถ้าเขาไม่ซื้อเขาก็บอกเก๊แต่จริงๆพระไม่ได้เก๊หรอกพระก็มีพิธีผ่านการปลุกเสกมาเหมือนกัน แต่ก็ไม่รู้ว่าวัดไหนสร้างที่ไหนสร้างสร้างปีไหนอะไร